มาดูคันนี้ฮะแต่งหล่อๆโอ้โหสวยงามมากๆนะครับก่อนอื่นแนะนำเจ้าของรถก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องนัทนะฮะ
ครับผม
น้องนัทอยู่ในแก๊งนี้เลยนะครับเฮโมโตนะครับแก๊งเนี่ยมีรถเด็ดๆหลายคันเราจะทยอยรีวิวให้ฟังนะครับ
เฮโมโต
วันนี้ผมอยู่กับทัตนา 1,200 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มผลิตตั้งแต่ปีประมาณ 2016 ขึ้นไปนัททำไมถึงเลือกคันนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ ขับตัวสปอร์ตมาก่อนตัว S1000
ใช่ ใช่ครับ
BM S1000 ใช่ไหมฮะแล้วทำไมมาเปลี่ยนแนวเป็นตัวนี้ฮะ
ชอบครับมันจบมันได้ความคลาสสิกพี่ขี่ยังไงก็ดูไม่เบื่อ
ครับ
ใช่ขี่ตามเห็นรุ่นพี่ขี่ตอนเด็กๆเห็นรุ่นพี่ขี่แล้วชอบพอโตมาจับได้ก็ เลยมาจัดครับพี่
มาจัดตัวนี้เลยนี่ตอนนั้นออกป้ายแดงนะครับราคาคันนี้อยู่ประมาณ
ใช่
600,000 กลางๆ
ใช่
นะครับแล้วก็ตกแต่งไปเนี่ยดูแล้วเนี่ยต้องมี 2-3 แสนบาทแน่ๆนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเนี่ยน่าจะเป็นลายคาร์บอนที่เรียกว่าเป็นลายฟอร์ส
ใช่ครับ
เกือบจะทั้งคันแล้วก็แทบจะทุกจุดด้วย
ใช่
นะครับมาที่ในเรื่องของ
จัดเต็มเลยพี่
feeling
ครับผม
จาก S1000 จากสปอร์ตแล้วมา feel แบบคาเฟ่แบบนี้เป็น Triumph แบบนี้นะฮะเครื่อง 2 สูบ
ใช่
แรงม้านี่ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าได้แรงบิดแรงม้าอยู่ที่ประมาณ
ใช่
97 แรงม้าจากโรงงาน
ใช่
เป็นยังไงอะความแตกต่างอยากจะรู้ยังไงฮะ
มันขี่ มันได้แรง torque เยอะกว่าครับเวลาท่องเที่ยวเงี้ยขี่ทางไกลขี่สนุกพี่
ครับ
ใช่
ก็คือไม่ได้เน้นความเร็วเท่าไหร่แต่เน้นแรง torque แรง
ไม่ได้เน้นความเร็วขี่
torque มันทำให้เราสนุกขึ้นในการขับขี่
ใช่ใช่ครับ
นะครับมาที่ของแต่งนะครับจุดเด่นคันนี้อย่างที่บอกไปเห็นแวบแรกเนี่ยใช่เลยก็คืองานคาร์บอนพี่ดูแล้วเนี่ยเกิน 50% ของคันนี้ที่ทำได้ที่จะทำได้เลยนะครับ อย่างที่โม่งด้านหน้าตรงนี้นะครับถ้าหากว่าหลายคนอยากจะเปลี่ยนเพราะคันนี้เดิมมาเขาไม่ได้มีแบบนี้มาให้นะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะให้ดู
ไม่ได้มีโมง
look ดูสปอร์ต ออกย้อนยุคหน่อยก็จะเป็นเขาเรียกใส่โม่ง
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าทางเลือกหลักๆง่ายๆเลยก็คือเบิกจากศูนย์ Triumph นะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่น
30,000ใช่30-40,000
ทั้งเซ็ตพร้อมขายึดต่างๆใส่ได้เลยนะครับรวมถึงแฮนด์จับตรงนี้ด้วยนะครับมันจะทำให้ดูก้มลงดูเตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึงพี่ใช้คำนี้ได้ไหมครับว่า
ใช่
ทุกจุดที่เป็นคาร์บอนที่เราทำเนี่ยแล้วก็จะเป็นงานคาร์บอนเขาเรียกว่าเป็นลายฟอร์สนะครับลายฟอร์สส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นใน
อยู่ในมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าน้อง
มอไซค์ใช่ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถใหญ่
นัทเองเนี่ยเขาเลือกฮะเลือกที่จะมาให้อยู่ในคันนี้ของเขาแล้วเขาคุมโทนออกเป็นสีประมาณนี้นะครับลายฟอร์สทั้งหมดตรงนี้เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นในพวกซุปเปอร์คาร์
ใช่แลมโบอะไรเงี้ยครับ
จะมีให้เห็นด้วยนะครับแต่มันก็จะมีทั้ง คล้ายๆเป็นแบบฟอร์สที่มันออกด้านๆหรือว่าเป็นเงาแต่คันนี้จะเป็นออกเงาๆหน่อย
ใช่ ใช่ เงาเงาครับ
นะครับ ราคาไอ้โม่งตรงนี้นะครับทั้งเซตที่นัดทำมานี้ประมาณเท่าไหร่
โม่งนี่ประมาณ30,000ครับ20,000ปลายๆใช่
เกือบ 30,000 อันนี้พร้อมเซ็ตของเขาพร้อมขาต่างๆ
ใช่
แล้วชิวหน้าล่ะ อันนี้มัน
มาพร้อม
มาพร้อมกันเลยป่ะ
โม่งใช่ครับ
โอ้ก็เป็นดูเป็นออกเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูนะครับเป็นชิวแบบออกสีชาๆ
ใช่
มันก็ดู look มันได้เนาะนะครับบังโคลนก็เหมือนกันนะครับบังโคลนชุดหน้านี่ก็เป็นงาน
ใช่ คุมโทนดำ
forged เป็นคาร์บอนเป็นคาร์บอนลาย forged เนี่ยนะครับ ตรงฝาครอบต่างๆ ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มแทบทุกจุดนะครับ
ใช่
สังเกตมาไล่มาจนถึงฝาครอบตรงนี้ด้วย
ฝาครอบ
นะครับ
การกาดแข้ง
ทุกจุดเลยนะครับที่เป็นงานคาร์บอนผมให้ราคาที่น้องนัทบอกมาก็เกือบเกือบเฉียดแสนบาท
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลย ถ้าบางคนชอบคาร์บอนเป็นลายผ้าลาย1ลาย2หรือว่าแล้วแต่เนี่ยอันนี้เป็นงาน custom ทำได้
ใช่ custom สามารถเลือกได้
เลือกได้นะครับ ในส่วนของสีเดี๋ยวเรามาที่ พวกสีที่เป็นโทนสีดำเพราะเดิมทีเนี่ยอย่างเช่นฝาครอบตรงนี้
เป็นสีเป็นเหมือนอลูมิเนียม
เดิมจะไม่ ใช่สีนี้มันจะเป็นสีเงินเงิน เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมแล้วก็เอาไปทำสีมานะครับ
ใช่
แล้วรวมถึงสีของ swing arm ด้วย ด้านนี้ถ้าหากว่ากล้องมาจะเห็นตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงสีล้อด้วยล้
ล้อ
อเดิมไม่ใช่สีดำนะฮะ ตัวนี้เอาไปถอดแล้วก็เอาไปทำสี
พาวเดอร์โค้ด
powder coat ให้ออกเป็นสีดำแบบกึ่งกึ่งเงากึ่งด้าน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ภาพรวมของคันนี้เนี่ยก็จะออก โทนประมาณ เทาดำ
ใช่
แล้วก็มี แลบสีแดงบางจุด
แบบสีแดงใช่
ครับ ระบบเบรก อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โห ตั้งแต่ซื้อมาป้ายแดงก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยใช่
เอาของใหม่ป้ายแดงเนี่ยไป turn แล้วก็พร้อมบวกเงินอีกประมาณเท่าไหร่นะที่บอกพี่
ประมาณแสนกว่าบาทครับ 100,000 ใช่
แสนกว่าบาทเลยนะครับที่แลกมาคือรวมถึงปั๊มบนด้วยไหมทั้งระบบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ปั๊มบน คลัตช์
ก็ลองดูนะนี่เป็นของแต่งที่ของซิ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยใส่กันอยู่แล้วเป็น
เบรก
Brembo
อิตาลี
โลโก้อิตาลีธงชาติอิตาลีนะครับแล้วก็รวมถึงตัวล่างงานตัวล่างนี่อ่ะรวมถึงสายถักเอินอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว
แบมโบคาเฟ่ครับ
เป็น Brembo Cafe มันจะต้องมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะ แต่ของแท้นี่คือต้องหลุดนะฮะ
ต้องหลุดครับ
เพราะว่าหลายคันที่เราล้างรถหรือว่าอะไรก็หลุดแต่วิธีแก้ตรงนี้นะครับ
ใส่มาวันแรกหลุดเลย หลุด
ก็เอาสีแดงแต้มได้
ใช่ทำสีได้
แต่ถ้าซื้อ pure ๆชุด คู่หน้าประมาณเท่าไหร่
50,000 กว่าบาทครับ
50,000กว่าบาทนะครับ ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ ส่วนจานตัวนี้เดิมนะเพราะว่ามันจะเป็น
เดิมจานเดิมครับ
Brembo มาให้อยู่แล้ว โช้คที่เห็นตรงนี้นะครับ
ใช่100 มิลใส่ได้เลย
คือถ้ามองผิวเผินเนี่ยคล้าย Öhlins นะ แต่จริงๆไม่ใช่เป็น Showa ที่
ใช่ โชว่า
เป็นโช้ค
มาจากโรงงานใช่
มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ ค่าต่างๆ ได้ด้านบนตรงนี้เลย ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับกระจกข้าง
ใช่
กระจกมองข้าง
เป็นของบ้านเราครับโมโตทิโอ
คู่ละเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้คู่ละ1,000 กว่าบาทครับ
อ๋อไม่แพงมากเนาะแล้วไฟเลี้ยวอยู่ไหนเอ่ย
ใช่ไม่แพงมาก ไฟเลี้ยวอยู่นี่ครับ
อ๋อ ใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย
จำไม่ได้น่าจะ โมโตแกดเจ็ต
ประมาณนั้นนะครับก็ดูเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ส่วนวงล้อที่บอกไปถอดไปทำ
ใช่
powder coat ใหม่นะครับแต่อนาคตจะเปลี่ยนเป็นใส่คิเนโอเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพวกกันล้ม
กันล้ม
ต่างๆนะครับรวมถึงสีไล่โทนไปเรื่อยๆอันนี้ผมจะพูดให้เห็นรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ะถ้าดูตรงนี้คอท่อ ชัดๆเลยเป็นงานบ้านเราเนี่ยแหละเป็นงานไทเทเนียมนะครับ
ไทเทเนียมใช่ครับ งานบ้านเราส่งออก
ส่งออกด้วยเนาะชุดนี้อยู่เท่าไหร่ถ้าคอท่อ
ใช่ คออย่างเดียวประมาณ16,000ครับ
16,000นะได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาที่งานคาร์บอนไลฟอร์สตัวนี้ถอดเอาไปทำสีนะฮะเป็น
ใช่
powder coat โช้คหลัง ก็มาจากโรงงานให้เป็น
เดิมมาจากโรงงานโอลิน
Öhlins มานะครับปรับได้ตัวนี้น่าจะเปลี่ยน
ใช่ปรับได้ ใช่ครับตัวนี้หมุดปิดเปลี่ยนใช่ขาจับไฟเลี้ยว
นะครับแล้วก็มีขาจับไฟเลี้ยว ตรงนี้ ส่วนปลายท่อเป็นของ SC Project
SC Project
ตัวนี้ก็ไปเจอมันนิดหน่อย
ใช่ออกรถมาแรกๆยังไม่ค่อยชิน
<laughs> ยังไม่ชินนะไม่เป็นไรร่องรอย
<laughs> ร่องรอยนักรบย่อมมีบาดแผล
ประวัติศาสตร์ นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะไอตัวนี้ทำสีใหม่ powder coat ใหม่
<laughs> ใช่สวิงอาร์มทำสีใหม่
ตัวครอบโซ่ด้วยอันนี้เป็นงาน forged เหมือนกัน
pure carbon forged ทั้งคัน
pure carbon นะครับแล้วก็มาที่สเตอร์กับโซ่ก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
เป็นของแต่งไปชุดนี้ก็ร่วมๆกับมือเลยนะโซ่สเตอร์ได้นะครับสวยงามครับ
ใช่ ใช่
ด้านท้ายโชว์ความโล่งโชว์ล้อหลังหน่อยนะครับด้านท้ายของน้องนัทตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวท้ายสั้นอันนี้งานบ้านเรา
ใช่ ใช่ครับ งานบ้านเรา
รวมไฟเบรกใช่ไหมทั้งเซ็ตนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
รวมไฟเบรกใช่ รวมนี้ประมาณ5,000ครับ 4-5,000
รวมเอาทะเบียนยัดซุ้มด้านในด้วยนะครับแล้วก็นี่คือไฟเลี้ยวด้านหลังรวมขาจับรวมอะไรด้วยตรงนี้
ใช่ทะเบียนยัดซุ้ม ใช่ ใช่ ประมาณ6,000กว่าบาทครับโมโตแกดเจ็ต
อันนี้แบรนด์ของอะไรนะครับ Moto Gadget
โมโตแกดเจ็ต
นะครับ 6,000 กว่าบาท
ใช่ขาจับของโมโทน
นะครับ คุณผู้ชมฮะไฟเลี้ยวนิดเดียวเล็กๆแบบนี้นะครับแต่เชื่อไหมว่าสว่างมากกลางคืนนี่สว่างแบบมากๆเลยอ่ะ
สว่างมาก ใช่ เห็น
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
จิ๋วแต่แจ๋วครับอันนี้สว่างจริง
เล็กๆอย่างเงี้ยสว่างมากๆเลยนะครับแล้วก็อ่ะไล่มาตรงนี้กล้องมาทางนี้เลยด้านท้าย เราใส่ตัว ด้านหลังนี่เป็น Brembo
เบมโบครับ
พร้อมขา CNC เนาะ
ใช่ขา CNC
อุ้ยสวยนะพี่ว่าแบบงานดูเรียบร้อยเลยอ่ะไอ้เบรกจานเบรกนี่เดิมเนาะ
เดิมครับ
นะครับสังเกตดูนะครับด้านนี้ก็คือปลายท่อของ SC Project อยู่แล้วนะครับด้านนี้
SC
มาที่ ตัวครอบเหมือนกันนะเอาถอดไปแล้วก็ไปทำ powder coat
ทำ powder coat ทำสี
เป็นโทนดำกึ่งเงานะครับรายละเอียดจุกจิกเยอะฮะต่างๆลองดูนะครับอ่ะถ้ามาตรงนี้อย่างเงี้ยโลโก้
ดำกึ่งเงา
Brembo สีแดงยังอยู่ข้างนี้ไม่หลุด
ใช่
แต่ข้างนู้นหลุดไปแล้ว นะครับ ฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับกับเครื่อง 1,200 ซีซี 97 แรงม้า 2 สูบของทัตตันอาคันนี้นะว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
อย่างที่บอกนะฮะปลายท่อเป็น SC Project นะฮะส่วนคอท่อเป็นไทเทเนียมงานบ้านเราฮะ โอ้โห น้องนัทเสียงมันอย่างลั่นเลย
ลั่นพี่โล่งๆเดิมใส่เลยครับออกมาเปลี่ยนเลย
เดิมทีใส่ท่อตัวนี้อยู่ปะ ออกมาก็ใส่ตัวนี้เลย
ใช่
ก็คือทำพร้อมคอ
ใช่ครับ
ทั้งเส้นเลย แล้วก็เปลี่ยน
ทั้งเส้นเลย full system
กรองจูนด้วย
ใช่เปลี่ยนกรอง
full step แบบนี้ แล้วการขับขี่เป็นไงบ้าง
มันก็
เวลาตอนอัดอะความเร็วแบบปลายๆอะ
โอ้โหคันนี้จูนมา
ไหลถึงเท่าไหร่
คันนี้อะครับ
ครับ
เคยบิดมิดแล้วพี่ใช่ก็จมไมล์เลยพี่เนี่ย
มิดเลยเท่าไหร่ 220
200กว่าใช่
ได้อยู่
จูนมาแล้วคันนี้
นะฮะ แต่ว่าน่าจะต้องเป็นทางที่โล่งๆ เพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่อุปกรณ์ให้
ใช่ ใส่หมวกกันน็อก safety หน่อย
safety ที่สุด ครับผม โอเค วันนี้ก็รีวิวคร่าวๆครับกับทัตนาคันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของรถสุดหล่อด้วยน้องนัทครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณตากล้องด้วยนะ ถือจนเมื่อยเลยฮะ พี่อู๊
พี่อู๊ด
ดจาก เฮโมโตนะครับ
เฮโมโต
แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ นึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงแอมครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ